ทำประกันไปแล้ว สามสิบสาม วันนะคะเอ่อลูกค้าหกล้มในห้องน้ำนะคะ ไปหาหมอ คุณหมอเขาก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดูนะคะ ผลปรากฏว่าต้องผ่าตัดค่ะ ค่ารักษาอยู่ที่ สองแสน บาทนะคะ ซึ่งก่อนทำประกันนะคะ ลูกค้าเขาเคยเข้ารักษา ตัวค่ะ ด้วยอาการปวดสะโพกร้าวลงขามาก่อนนะคะ ก่อนทำประกัน หนึ่ง เดือนด้วยนะคะ แล้วตอนทำสัญญาประกันภัย ลูกค้าก็ไม่ได้แจ้งให้ทางบริษัททราบค่ะ ว่าเคยรักษาโรคนี้มาก่อนนะคะ บริษัทประกันเขาตรวจสอบประวัติเจอแบบนี้ค่ะ ประกันของไม่จ่ายนะคะ เพราะว่าอาการหกล้มในห้องน้ำอะค่ะ เอ่อ การหกล้มในห้องน้ำอะค่ะ มันเป็นผลมาจากการที่เข้ารับการรักษาอาการปวดสะโพกร้าวลงขาก่อนนะคะ คือเรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เราแจ้งให้ทางบริษัทประกันเขาทราบสิ่งที่เราเป็นก่อนหน้าที่จะทำประกันดีที่สุดค่ะ ให้เขาพิจารณาว่าเขาจะรับเราทำประกันหรือไม่ค่ะ เราจะได้ไม่มีปัญหาตอนเคลมนะคะ เคสนี้ต้องจ่ายเงินเอง สองแสน คือน่าเสียดายมากค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะ หากใครต้องการปรึกษาพูดคุยกับเพจสนทนาประกันชีวิตกับแพรรี่ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ